ครับก็สวัสดีนะครับ อ่าสวัสดีชมรมคนรักต้นไม้เนาะ เดี๋ยววันนี้พามาดูต้นชวนชม ที่ผมเคยได้ทำคลิปเอาลงไว้นะครับ อ่าท่านถ้าท่านใดที่ติดตามก็อาจจะเคยได้เห็น เนาะที่เอามาตกแต่งหรือเอามารื้อฟื้นเพื่อทำการชุบเลี้ยงขึ้นมาใหม่ นะครับก็ ตอนนี้ บังเกิดผลแล้วครับก็คือ เริ่มที่จะติดใบแล้วก็ออกดอก บางอ่าอันนี้คือ ต้นแรกดอกแรกนะครับ อ่าที่ออกดอกเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายต้นนะครับ อ่า ฟื้นตัวเองขึ้นมาเนาะ นี่แหละครับ ความสวยงามเริ่มเกิดแล้วครับพี่น้องครับ อ่าหากเพื่อนเพื่อนหรือท่านใดชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วกดติดตาม อันนี้คือ เราเอามาฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ นะครับ คือทำการเพาะเลี้ยงขึ้นมาใหม่ นะครับ อ่าก็ติดใบ ติดรากนะครับ ต้นนี้ก็ สวยงามนะครับ อ่า ในลำต้นอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่ามันเป็นการฟื้นฟู แต่เมื่อติดใบออกดอกก็แสดงให้เห็นถึงความสวยงามและเกิดความสำเร็จเป็นหนึ่ง นะช่วงนะครับเพราะว่า เป็นการเพาะเลี้ยงหรือได้มาฟื้นฟู นะครับอันนี้คือต้นข้าวพรรษานะครับ ในช่วงกลางพรรษาเท่านั้นที่เราจะเห็นดอกเนาะ ส่วนมากอยู่ตามเชิงเขาชายเขานะครับ ในช่วงอื่นเราจะไม่เห็นดอกนะครับเขาถึงเรียกว่า ต้นข้าวพรรษานะครับ อ่า ก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละครับหน้าตำหนักปู่เนาะที่เคยทำคลิปลงไปให้ท่านได้ชมกัน ก็มีต้นไม้สวยๆงามๆนะครับ อ่า อันนี้คือต้นนางกวักครับ ต้นนางกวักเนาะ อ่า นะครับสำหรับท่านใดที่ชมต้นไม้ หรือชมรมคนรักต้นไม้ก็อาจจะนะครับได้เห็นกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบ ทางด้านพันไม้กล้วยไม้นะครับ อ่า ก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์และกดติดตามการแจ้งเตือนเอาไว้เนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นพญาเพชรกลับที่เคยทำคลิปลงไปให้ท่านได้ดูกัน นะครับ อ่า มากมายหลายอย่างครับ สวยๆงามๆเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นกำแพงเมืองจีนซึ่งหลังจากตัดแต่งไปแล้วก็กำลังเจริญงอกงามขึ้นมานะครับ กำลังแตก หน่อแตกใบขึ้นมานะครับสวยงาม นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้พันไม้พลู นะครับหรือแม้กระทั่งว่าพญาว่านทั้งหลาย นะครับ อ่าสมบูรณ์ครับ ทุกอย่างที่นี่ปลูกและเจริญ นะครับ สมบูรณ์ ก็หน้าบ้านหน้าตำหนักก็จะมีปู่ เนาะตั้งไว้ให้กราบไหว้สักการะบูชา นะครับ อ่าว่างๆพอดีเห็นออกดอกก็เลยทำคลิปมาท่านได้ชมกันอีกนะครับเผื่อว่าท่านได้ติดตามมาแล้วตอนที่ผมทำใหม่ๆหรือเอามาปลูกใหม่ๆเนาะ อ่า ก็ใช้เวลานานนะครับใช้เวลา ประมาณ สามสี่ เดือนมาแล้วนะครับความ สวยงามถึงจะบังเกิดเนาะ คือต้นไม้บางทีต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู ยิ่งต้นชวนชมเนี่ย ก็ใช้เวลามากหน่อยกว่า พืชไม้ชนิดอื่นนะครับ อ่าอันนี้ครับยังมีความสวยงามอยู่ตรงนี้อีกนะครับ อ่าอันนี้ก็แพงเมืองจีน นะครับสวยงามมากนะครับติด ติดกำลังเขียวเลยครับกำลังแบบ สวยงามมากนะครับ อ่า นะครับพลูด่างก็มี เนาะสวยๆงามๆนะครับ แล้วนี่ต้นรวยไม่เลิก นะครับ นี่พลูนะครับเป็นพลูเหลือง อ่ะทุกอย่างที่นี่ เจริญงอกงามสวยงามครับ บางทีก็เหลือเชื่อนะครับ มัน ขึ้นมาทุกอย่าง คือชำอะไรแล้วไม่ตายและปลูกความสวยงามมีบังเกิด นะครับจะว่าเป็นพืชไม้หรือพันธุ์พลู นะครับพลูที่เราใช้เคี้ยวได้อันนี้คือพลูด่างเคี้ยวไม่ได้ปลูกเพื่อความสวยงามเนาะ อ่าหากเพื่อนท่านใด มีอะไรชี้แนะหรืออยากพูดคุยกันก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ อ่า หรือแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ยินดีรับฟังนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่ในการเลี้ยงตรงนี้หรือ เพาะ พืชพันธุ์นะครับเดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลาจะทำคลิปที่แปลง ผักที่ปลูกเอาไว้ให้ท่านได้ชมกัน เนาะ อ่าวันนี้ให้ชมตรงหน้าบ้านตรงนี้ก่อนแล้วกัน ชมถึงความสวยงาม ที่พื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับเราใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ นะครับเพื่อปลูก นะครับไม่ว่าจะเป็น พืชพันธุ์อันนี้ก็เป็นปอนด่างมีนะครับ พืชว่าน นะครับ อ่า ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาชม ถูกอกถูกใจ มีอะไรพูดคุยกันอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์หรือกดติดตามกันเอาไว้นะครับ และขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าคนแล้วครับตอนนี้ที่ติดตามมานะครับ ผมก็ไม่มีสิ่งใดตอบแทนท่านนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับและพยายามจะทำคลิปดีๆหรือสิ่งมีสาระยามมีพิธีกรรมเอามาลงให้ท่านได้ชมหรือยามว่างๆปลูกต้นไม้เห็นสวยงามก็เอามาลงให้ท่านได้ชมกัน นะครับสลับกันไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ